สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะก่อนอื่นแซบต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมให้กำลังใจแซบและช่องเครือข่ายด้วยดีเสมอมาค่ะ แซบรู้สึกดีใจมากและก็อบอุ่นมากเลยนะคะที่เปิดเข้าไปดูผู้ติดตามแล้วก็ ยังคงเหมือนเดิมนะคะแต่ก็จะมีลดบ้างนิดหน่อยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะแสดงความคิดเห็นแซบชอบอ่านมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ รักและก็เป็นห่วงเสมอนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ว่าทำไมลุงพลถึงทำแบบนี้นะคะทำเพื่ออะไรนะคะ ก่อนที่จะเทปูนนะคะ เทปูนลงหลุมในครั้งนี้นะคะ ก่อนที่รถเทปูนจะเทปูนลงไปนะคะลุงพลก็ได้ทำสิ่งนี้นะคะคือได้อธิษฐาน เอาหินแล้วก็หญ้าคานะคะ ลงไปในหลุมอย่างละสองก้อนนะคะคือก้อนหินสองก้อนนะคะแล้วก็หญ้าคาสองต้นนะคะ ทั้งหมดจะมีสี่หลุมนะลุงพลก็ได้เอา ก้อนหินซึ่งอธิษฐานนะคะสองก้อนลงไปไว้ในก้นหลุม แล้วก็มีหญ้าคาอีกสองต้นค่ะ โดยมีความเชื่อนะคะ บอกว่านะคะมีท่านหนึ่งเขาพูดมานะคะที่อยู่ในสถานที่ตรงนั้นแหละแซบก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเป็นช่างหรือว่า เป็นอะไรนะคะซึ่ง พี่เขาพูดบอกว่านะคะมันเป็นความเชื่อ บอกว่าจะช่วยดับพิษนาคนะคะกันพิษนาคย้อนนะคะเวลาสร้างเสร็จแล้ว จะได้ไม่แพ้บารมีของนาค เพราะลุงพลแกสร้างของใหญ่ ลุงไม่ใช่พระหรืออะไรนะคะเป็นแค่โยมธรรมดาธรรมดานะคะการสร้างของใหญ่บางทีมันก็จะแพ้รุนแรงมากนะคะ เหมือนกับพระที่สร้างโบสถ์สร้างวิหารเวลาสร้างเสร็จท่านต้องหนีออกจากวัดก่อนนะคะหนึ่งพรรษา หลังจากนั้นก็ถึงจะกลับเข้ามานะคะ แต่ตัวนี้เขาสร้างเคล็ดไว้ก่อนแล้วนะคะโดยใช้หินแปดก้อน หญ้าคา แปดต้น ซึ่งจะให้ลุงพลอธิษฐานแล้วก็ใส่ลงไปในหลุมนะคะหลุมละ สองต้นแล้วก็ก้อนหินหลุมละสองก้อนนะคะ เป็นจำนวนสี่หลุมนะคะทั้งหมดก็จะรวมเป็นหินทั้งหมดก็แปดก้อนแล้วก็หญ้าคาแปดต้นนะคะ ซึ่งหินและหญ้าคานี้นะคะได้ผ่านการทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะในวันบวงสรวงใหญ่ในวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ในการแก้เคล็ดนะคะ ก่อนที่จะสร้างองค์พญานาค พ่อปู่ปริจิตนาคราชนะคะ แซบก็ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ขอให้ลุงพลสร้างโดยสำเร็จลุล่วงก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปด้วยดีนะคะ ขอให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัยทุกคนค่ะ ขอให้ลุงพลแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ของลุงพลที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกท่านเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามและก็สนับสนุนช่องเครือข่ายของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แซบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ